ยอดยุทธ หนุ่มบนเขา อาณาจักร ชางหยวน ยอดเขา ยูซู จูม เจ้าหนู เจ้าคืออัจฉริยะที่หนึ่งในล้านจะพบเจอสักคน วันนี้เจ้าและข้ามีชะตาต้องกัน เพราะงั้นข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ของสำนักเทียนสง ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่มีพี่น้อง แต่อาจารย์ก็มั่นใจว่าเจ้าจะต้องก้าวหน้าอย่างแน่นอน นี่เราข้ามมิติมาสินะ โถงบรรพชน ตาแก นี่ข้าก็อยู่นี่มาครึ่งปีแล้ว อย่างน้อย อย่างน้อยก็สอนอะไรข้าหน่อยสิ ไม่อยู่ อะ แบบนี้แย่แน่ นี่มันอะไร <laughs> ตำราลับที่ตาแก่ซ่อนไว้สินะ ว่างเปล่า เย่เฉิง มาที่ห้องโถง โดนจับได้ซะแล้ว โถงประชุม ตาแก่เรียกเรามา เพราะไอ้นั่นน่ะเหรอ ทำไมเขาต้องสนใจอะไรแบบนั้นด้วย อาจารย์ ข้าสาบาน ข้าไม่ได้เป็นคนทำนะ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ อาจารย์ อะไรล่ะนี่ ถึงศิษย์ที่รัก เมื่อข้าได้ตรวจสอบท้องฟ้า ได้เกิดดาวทมิฬอรุณดับ ข้าเกรงว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ เพราะฉะนั้น เพื่อที่จะปกป้องโลก ข้าจึงจำเป็นต้องลงจากเขา ตอนนี้ข้าขอฝากสำนักไว้กับเจ้าด้วยล่ะ ไอ้แก จงใช้สมบัติที่ข้าทิ้งไว้ให้ซะ งั้นนี่ก็คือสมบัติที่ตาแก่ทิ้งไว้สินะ อย่างแรก หวี หรือจะเป็นอาวุธลับหรือเปล่า ตามนิยายแล้ว ผู้เขียนมักจะให้พระเอกได้เจอกับดาบพังๆ หรือชิ้นส่วนของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ บางทีถ้าข้าใช้หวีนี่หวีผม ผมอาจจะร่วงหมดหัวในคืนเดียว จากนั้นหมัดของเราก็จะสามารถต่อยดาวระเบิดได้ในหมัดเดียวก็ได้ ก็เหี้ยแล้ว แกตั้งใจกวนตีนกันใช่ไหม ถึงตอนนี้ตาแกจะหัวล้าน แต่มันก็เป็นเพราะเขาใช้หวีไม่ได้เรื่อง เม็ดยานี่ก็คงไม่ได้เรื่องเหมือนกันสินะ นี่มันจะช่วยในการบ่มเพาะงั้นเหรอ แย่สุดก็คงทำให้เราเลอได้ แต่ถึงมันจะดูไม่น่าไว้ใจ แต่อย่างน้อยก็ควรจะให้โอกาสเขาบ้างงึมอึกนี่มันอะไรกันดูพลังกำลังระเบิดออกมาเฮ้ฮึอึกนี่มันแข็งแกร่งจริงๆ หรือว่าเราจะสำเร็จการกลั่นร่างกาย อาจารย์เหลือสิ่งนี้ไว้เป็นของขวัญงั้นเหรอ เขตแดนกลั่นร่างกาย ตำรากล่าวไว้ว่า ขั้นแรกของเส้นทางฝึกเซียน คือการอุ่นร่างกาย เพราะแบบนั้นร่างกายก็จะง่ายต่อการดูดซับพลังวิญญาณ และปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานสวรรค์และโลก เนื่องจากมันเป็นยาบ่มเพาะร่างกาย บางทีอาจารย์อาจจะทิ้งวรยุทธ์ไว้ให้ <laughs> คิดว่าจะเป็นแค่ไอ้แก่ไม่ได้เรื่อง ที่แท้ก็เป็นห่วงเราเหมือนกัน เทคนิคสืบทอดของสำนักเทียนสง วิชาที่สอบสืบทอดของบรรพบุรุษ ถ้าฝึกฝนวิชานี้ เจ้าจะหมดปัญหาที่จะกลายเป็นเซียนหืมก็เหี้ยแล้วปักบางทีตำราเล่มนี้อาจจะมีสุดยอดวิชาอยู่จริงๆก็ได้ เอาไว้ไปอ่านอย่างละเอียดไม่แน่ เราอาจจะได้วิชาศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้ เรามั่นใจว่าอาจารย์ต้องเชื่อถือได้อะตำราไร้อักษร หลุดออกมาแล้ว คงต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะ เพราะรู้สึกเหมือนตอนนี้จะเป็นบ้าหึหนังสือมีชีวิตหืมเย่เฉิง ระดับแรก กลั่นร่างกาย โอ้ นี่มันระดับการบ่มเพาะของเรา แต่ข้างล่างนี่มัน ระยะขอบเขตห้าเมตร แผนที่เหรอ สุดยอด มันไม่ใช่แค่อาวุธเวทมนต์ แต่อาจจะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ระยะที่ถูกเลือกอยู่ในโถงบรรพชน เข้าใจแล้ว เข้าใจทุกอย่างแล้ว ข้อดีมีความเข้าใจอย่างบอกไม่ถูก ตราบใดที่อยู่ในขอบเขต ใครก็ตามที่มีตำราสวรรค์จะเป็นเจ้านาย โถงบรรพชน นี่คือเขตแดนสินะ ลอย เราบินได้ รู้สึกไร้เทียมทานเลย ถ้าอยู่ในเขตแดน โอ้ย ไม่นะ ในเขตแดนนี้ เราสามารถควบคุมมิติและเวลาได้ <laughs> โดยตำราสวรรค์นี่เราจะไร้เทียมทาน ปึก ไม่เลวไม่เลว ไหนดูซิว่ามันทำอะไรได้อีก อะไรกัน เขตแดนหายไปแล้ว ตอนนี้ตำราสวรรค์สามารถสร้างพื้นที่ได้เพียงห้าตารางลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ภายในพื้นที่ร่างกายของเราสามารถสั่งและต้านทานได้ทุกพิษ สามารถเทเลพอร์ต ควบคุมกฎเกณฑ์เวลาและสถานที่ และแม้แต่ย้อนเวลาก็ทำได้ เราสามารถย้อนได้แค่ สิบ วินาทีเท่านั้น และมันก็มีเวลา cooldown อาณาเขต ห้าคูณห้าคูณห้า cooldown ยี่สิบหกจุดศูนย์ห้า สุดยอด เราจะไร้เทียมทานด้วยหนังสือเล่มนี้